สวัสดีนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมนะครับ Pong Gamer นะครับ ซึ่งเราก็มาอยู่กันในเกม Jurassic World the Game Jurassic World นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมนะฮะก็จะพามาตีแพ็คนะฮะซึ่งเป็นแพ็คอะไรไม่แน่ใจนะครับ เป็นรู้สึกว่าจะเป็นแพ็คใหม่ใหม่หรือเปล่านะครับ เป็นแพ็คนี้เลยนะ เพราะว่าห้ามตายด้วยหรือเปล่า ห้ามตายนะน่าจะใช่แหละ แล้วก็มันก็จะมี บอสมานะครับ เป็นบอส T-Rex นะครับ ซึ่ง บอส T-Rex ก็ได้มาแล้วแหละ แต่ ผมยังไม่ได้ไปตีเลยนะครับโอเควันนี้ก็ขอตีเป็น นี้กันแล้วกันนะครับ อ๋อ แล้วก็ผมจะมารีวิวทาเปของผมนะ ทาเปแบบ full hybrid นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่ง Evo 2 แล้วนะ ซึ่งในการทำเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยากครับ เพราะว่าใช้ DNA ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในการซื้อนะ โอเค เรามาเริ่ม ตีกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะเอาเป็น แท้งไปก่อนละ เอาเป็น คาโน่ไปก่อนละกัน คาโน่ไปเป็นแท้ง แล้วจะเอาไป แป๊บนึงนะ มันเขียนว่าอะไรเมื่อกี้ นี่เหรอ มันบอกให้เอาตัว full hybrid ไปเหรอ รอก่อนนะครับ รอ ไม่ได้ อ๋อ มันบอกให้เอากินเนื้อไปหรือเปล่า ไม่ใช่ บอกให้เอา ยากนะทุกคน ยากมากเลย มันบอกให้เอาตัวอะไรไปอ่ะ โอเค ผมไม่ตีนะ เดี๋ยวผมรู้ก่อนว่าต้องเอาตัวอะไรมาตีนะ เดี๋ยวผมค่อยมาตีให้ดูนะครับ แล้ววันนี้เรามาตีแพ็คของเจ้า T-Rex กันเลยดีกว่านะครับ โอเค เราจะต้องเอาตัวนี้ไปเป็นแทงตัวนี้ตบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตามหลังนะ วันนี้น่าจะเอาถึงเวลเท่าไหร่ดีฮะเวล5เวล5เวล6เวล7น่าจะไม่ถึงเวล10นะครับวันนี้ ค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้มาตีแพ็คของ บอสเนี่ยเป็นระยะเวลาที่นานแล้วนะครับ โอเคเราเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ บอสใหม่นะครับคำราม มันจะมีให้เอาบอสมาตีเป็นบอสด้วยนะแต่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีหรือเปล่า บอสสายชาร์จนะบอสสายชาร์จ มีซะด้วย ขอชาร์จหมดเลยแล้วกันนะครับ หมดไปแล้ว โอ้ตัวเองก็กด โอเคไปหลับก่อนเจ้า K2 นะ แต่เรื่องของ บอสเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะ งับตายไปก่อนนะ ไม่ได้ตายสิเขาเรียกว่าเวล1นะไม่ใช่หรอก คือความ เอ้า damage มันเด้งมาเยอะจัง กินหมดเลยแล้วกัน ได้มาที่เวล3เองนะ ตกมา4 กำลังอยู่หลังด้วย ได้ damage 9,000 นะครับถือว่า น้อยนะครับถือว่าน้อย เดี๋ยวผมขอเอาเป็น ตัวจี๊ดๆไปเลยแล้วกัน นี่ครับ โอเคประมาณนี้เลย สูตรของผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีคนใช้นะอาจจะมีแค่ผมคนเดียวด้วยซ้ำที่ใช้ได้ ส่วนเพราะว่าที่ไม่ค่อยมีคนใช้เนี่ยเพราะว่า ผมเนี่ยจะยอมเสี่ยงครับ ยอมเสี่ยงให้แบบตัวหนึ่งตายนะครับแล้วเพื่อที่ตัวที่สองเนี่ยจะได้มาตีนะครับ กับ สลับกันไปนะ โอเคแต่ถ้า มันไม่ตีมาเนี่ยเราก็ จะได้เปรียบนะเพราะว่าเราได้8แล้วนะเราก็จะชาร์จตีจะตีก็ได้นะมันก็จะตีมาไม่เข้านะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมี8เหมือนกันนะแล้วเราชาร์จไปตีนะครับเราก็อาจจะมีโอกาสที่จะตายเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะเราก็โดนฟาดหางจระเข้ไปแล้วก็ตาย อ้าวอ้าว อินโดเล็กเราโตตัวใหญ่กว่า เฮ้ยตัวใหญ่เหรอพอๆกันนะพอๆกับบอสนะครับบอสโอเมก้า9นะ นี่ไง อ้วน นี่ไงโดนสั่งสอนซะหน่อย น่าจะเวล5พอนะ เพราะว่าขี้เกียจตีนะขี้เกียจตีเยอะ แล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นคาโน่ลงมานะแล้วก็ ชาร์จ4เหมือนเดิมนะครับ ผมเป็นสายเสี่ยงนะทุกคน โดนฟาดหางอีกแล้ว โอเคตอนนี้ผมจะตีหมดเลยนะครับเพราะว่าผมอยากจะได้ damage ที่มหาศาลนะครับ ลามไปควิดซ้ายควิดขวาเอ้ยคลิกขวาคลิกซ้ายควิดขวาควิดซ้ายนะครับ ตกมาสี่นะครับแล้วก็ได้ไปนอนกับรากมะม่วงซะแล้วนะครับ ทำลายปิดฉากด้วย damage เราได้มา 23,000 นะครับตาที่2นี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการจบสิ้นนะครับในการสู้กับบอสโอเมก้านะครับ เพราะว่าผมก็จะปิดคลิปแล้วนะครับ เกือบได้ DNA มา 1,000 นะ ถ้าได้มา 1,000 นะผมก็จะสามารถ ไปซื้อเป็น ฟิลไฮบริดนะครับ ของไอ้เจ้านกต่อนะ เพราะว่าผมเนี่ยต้องการทำ quest นะครับให้เสร็จสมบูรณ์ครับเป็น quest นี้นะเป็น quest ทำทาเปจารา ทาเป จาลา ทาเปจาลูเหรอ ทาเปจาลูหรือเปล่านี่ทาเปจาลาทาเปจาลอ อะไรนี่แหละทุกคน โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าใครดูแล้วชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ